จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณสูตรเดินร้อยและสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศหกสาม นะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสูตรคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักร้อยบนสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบครั้งที่สองนะคะบวกสองบวกสี่ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นสำหรับเดินร้อยและสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ สำหรับการคำนวณนะคะเรามาคำนวณด้วยกันนะคะ หลักร้อยนะคะสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกหนึ่ง สิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ ได้เลขเด่นสาม สามบวกสองนะคะได้ห้า ห้าบวกสี่นะคะได้เก้า สำหรับผลออกนะคะ รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาสามตัวบนนะคะออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินร้อยและสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามเลขห้าและเลขเก้าผลออกสามตัวบนนะคะเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้ เดินร้อยและสิบบนนะคะเข้าสองตัวเลขเด่นเต็มๆนะคะสำหรับสองตำแหน่งนี้นะคะ หลักร้อยนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้าและหลักสิบเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะท่านผู้ชม สามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยนะคะสองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสอง ยี่สิบหกบวกสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกสองได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่นะคะได้สี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก การคำนวณเลขเด่นเดินร้อยและสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขศูนย์และเลขสี่ผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะเลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกห้า ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่นะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินร้อยและสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขหกผลออกสามตัวบนศูนย์เก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกศูนย์เก้าห้า สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยสองครั้งศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์นะคะศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกแปดได้สิบ สิบได้เลขศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่นะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าหกเจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินร้อยและสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขหกผลออกสามตัวบนห้าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกห้าหกเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่นะคะได้หกสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าหกเจ็ด สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินร้อยและสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขหกผลออกสามตัวบนเก้าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเก้าหกเจ็ด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยสองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองนะคะได้สอง สองบวกสี่ได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด การคำนวณเลขเด่นเดินร้อยและสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขหกผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด สองห้าแปดนี้คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกนะคะสิบหกกรกฎาคมพศหกสามสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้เดินร้อยและสิบบนนะคะ ทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยสองครั้งนะคะสองคูณสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้า สิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่นะคะได้สิบสองได้เลขสองสำหรับผลออกนะคะ เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินร้อยและสิบบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะเลขหกเลขแปดและเลขสองนะคะ เลขหกเลขแปดและเลขสองนะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักร้อยหรือหลักสิบบนหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ